สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวัดศิริพงษ์ธรรมนิมิตร ถนนวัชรพล เขตบางเขน กรุงเทพนะคะ เรามาตักบาตรเทโว เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเป็นช่วงที่หลังออกพรรษาของทุกปีนะคะ จะมีประเพณีตักบาตรเทโว ที่มีขบวนแถวของพระสงฆ์ออกบิณฑบาตกันนะคะ ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาค่ะ วันนี้เมื่อวานวันออกพรรษานะคะ วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาตักบาตรเทโวที่วัดศิริพงษ์กรุงเทพค่ะ นี่บรรยากาศ ที่ญาติโยมมาเตรียม มาเตรียมตักบาตรเทโว ก็จะเป็นอาหารแห้ง
กฐิน
มีรถบุพชาตินะคะ
เอออีกหนึ่งไตรหนึ่งพันบาทอนุโมทนาหนึ่งมีครั้งหนึ่ง วัดหนึ่งปีหนึ่งนี่ครั้งเดียวโยมทอดกฐินสามัคคีเนี่ยไม่สามารถที่จะทอดกันปีหนึ่งสามสี่ครั้งไม่ได้นะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณในกุศลเจตนาของคณะสายศรัทธาญาติโยมเราทุกคนทุกท่านที่ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านในวันตักบาตรเทโวโรหณะนะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในเวลาในเวลาช่วงเช้าแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นระยะเวลาสามเดือนนะความสำคัญของวันตักบาตรเทโวโรหณะเป็นวันที่การทำบุญตักบาตรที่เป็นกรณีพิเศษกล่าวคือในในพรรษาหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงอภิธรรมโปรดพุทธมารดาและทรงจำพรรษาที่นั่นพอออกพรรษาก็เสด็จลงมายังเทวโลกจากนั้นมายังโลกมนุษย์แล้วก็เสด็จไปในเมืองพาราณสีชาวบ้านชาวบ้านเนี้ยชาวบ้านชาวเมืองก็ทราบข่าวก็พากันไปทำบุญตักบาตรที่พระพุทธองค์จึงเป็นมูลเหตุของวันตักบาตรเทโวโรหณะฉะนั้นคณะสายศรัทธาญาติโยมเราท่านทั้งหลายที่มาพรั่งพร้อมร่วมกันนะมาพรั่งพร้อมร่วมกันก็ขอเรียนเชิญเจริญพรจากโควิดนี่สองสามปีโอ้นะทำให้เราต้องห่าง กันในเวลานี้ก็สามารถเข้ามาหากันได้ใกล้ชิดกันได้ ก็ต่อให้ยังไม่หายแต่ว่าวิถีชีวิตเราก็เริ่มที่จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติบ้างด้วยสถานการณ์ที่ บาทโยมอนุโมทนาสาธุ ที่มาแจ้งความประสงค์บอกความจำนง ไว้ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมแม่สุขใจโพจันทร์ และครอบครัว ร่วมบริจาค น้ำท่วมนะเพื่อไปซื้อมาม่าปลากระป๋องนโยมดื่มเสร็จแล้วเพื่ออะไรโยมเพื่อไปโปรดพุทธมารดาไปโปรดพุทธมารดา อะไรล่ะโยมไปแสดงพระธรรมเทศนาคือคัมภีร์คืออภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่นะโยมไปแสดง เพื่อเป็นการทดแทนพระคุณบิดามารพระคุณบิดามารดา เมื่อภายหลังจากที่ ออกพรรษาแล้วเนี่ยคือเช้าวันนี้นะโยมก็เสด็จลงมายังเทวโลก คือวันที่พระเจ้าเปิดโลกทั้งสามโลกนี้สามารถมองเห็นกันได้ทั้งหมดคือโลกสวรรค์โลกโลกสวรรค์ตลอดจนถึงโลก โลกสวรรค์ โลกมนุษย์แล้วก็ นรก ทั้งสามโลกเนี้ยมองเห็นกันได้ทั้งหมดในวันนั้นแต่ก็เมื่อประชาเมื่อพุทธศาสนิกชนทราบข่าวในเวลานั้นก็มารอกันตักบาตรคือรับเสด็จนั่นแหละโยมมารับเสด็จ ทั้งข้าวต้มทั้งอะไรเนี่ยนั่นแหละโยมมีมาตั้งแต่สมัยนู้นนะโยมตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็จึงเป็นความนิยมของเราชาวพุทธไทยที่ได้สืบทอดประเพณีประเพณีก็เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะหลังจากที่ออกพรรษามาแล้วหนึ่งวันในวันออกพรรษานี่คือเมื่อวานวันนี้ก็คือวัน ตักบาตรเทโวโรหณะแต่นั้นวันนี้คณะสาศรัทธาจ๋าเจริญพร เขียนชื่อนามสกุลในซองนี้ก็ได้จ้ะอนุโมทนานี่คือความสำคัญโยม นี่คือความสำคัญ อนุโมทนาสาธุในกุศลอย่าได้ต่ำกว่าคนขอให้ท่านญาติโยมเราทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพร่างกายแข็งบอกว่าเดี๋ยว ไม่มีใครมาใส่บาตรท่านบอกตักบาตรท่านก่อนเอาอนุโมทนาสาธุชื่นใจในศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกันมาตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจกันมาจากบ้านนี่ชื่นใจนะ กฐินร่วมกัน เป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันชื่นใจตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านนี่คุณโยม หลายคนหลายท่านมาพรั่งพร้อมร่วมกัน โยมก่อนจะไปใกล้จะกลับนะ อาเจริญพรจ้ะ อนุโมทนาสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองได้ชื่นใจในศรัทธาญาติโยมเราทุกคนทุกท่านที่มาพรั่งพร้อมร่วมกันอนุโมทนา จ้าเอาใส่บาตรอนุโมทนาสาธุ ชื่นใจสาธุอายุวัณโณสุขังพลังเออ จ้าเตรียมมาเยอะเนาะอนุโมทนาสาธุอาจจะประกาศชื่อขานรายนามนะก็คุณโยม คุณโยม คุณโยม